สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับแม่เจนอีกแล้วนะคะ แม่ไม่รู้นะว่าคนเราอ่ะจะทำงานได้กี่งานภายในวันเดียว แต่แม่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง เราป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วก็ประมาณหกเดือนที่แล้วสองหมื่นกว่าคน ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยเริ่มมีโฆษณา แต่แต่แม่ยังไม่ได้รับค่าโฆษณานะคะ ไข่กระทะเอาไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับแม่เจนอีกแล้วนะคะ แม่ไม่รู้นะว่าคนเราอ่ะจะทำงานได้กี่งานภายในวันเดียว แต่แม่รู้ขีดจำกัดของตัวเอง เราป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องนอน เพราะว่าตอนนี้แม่รู้สึกว่าโอเค ทุกคน ไม่รู้จะเอาจอไหนดี นี่เป็น เป็น เป็นบล็อกเกอร์นะคะ ที่แม่เขียนขึ้นมาเป็นเพจ เอ้ย เป็นเว็บไซต์ ไม่ได้เสียตังค์ในการซื้อโดเมนใดๆทั้งสิ้น แม่ทำผ่าน Google ค่ะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ปรึกษาแม่ได้ แล้วก็มีทำ YouTube แล้วก็มีร้านกาแฟที่ถนนไม่เสร็จคนยังไม่เข้ามามามาทาน แล้วก็ต้องเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ กาแฟดำ แล้วก็มีอัญชัน แล้วก็มีวิวที่ดีๆ คือภูเขา แล้วก็ลูกสาวน้องวีวี มีผักกินที่ปลอดสารพิษอยู่ที่หลังบ้าน แค่นี้แหละความสุขของแม่ไม่ต้องการอะไรมากมาย ได้ประมาณเจ็ดเหรียญละ ทำมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย โฆษณาจาก Google ค่ะ โฆษณาจาก Google เข้ามาแปะให้เรา แล้วทุกคนเห็นไหม ได้อยู่ประมาณเจ็ดเหรียญ อืม นี่ อันนี้คือเว็บของเรานะคะ พร้อม พร้อม นามสกุลจะเป็น สมมุติว่าเรา อ่า แบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นความรู้นะคะ เดี๋ยวแม่จะทำเสิร์ชของแม่เองโดยที่ เมื่อก่อนแม่ทำ search อยู่เชียงใหม่เยอะเกิน แล้วทีนี้เราย้ายมาที่เทิง อ่า เอ ไอ ของ อ่า Gmail ก็ไปลงที่เชียงใหม่เยอะ นะทุกคน อันนี้เป็น เป็นบางส่วนที่แม่ต้องแก้ไขนะคะ ภาษา C อะไรพวกนี้เราจะสามารถเพิ่มรูปภาพ เพิ่มอะไรเข้าไปในนี้ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเพิ่มรูปภาพร้านกาแฟเข้าไปนิดนึง อันนี้มันสามารถคลิกลิงก์ มันจะมีบอกหมดค่ะ เนี่ย แทรกลิงก์ มีรูปภาพนะคะ มีตัวหนังสืออะไรยังไง นี่ค่ะ อันนี้เป็น แม่ดึงมาจาก YouTube ค่ะ สมัยนี้ง่ายมาก เมื่อก่อนต้องทำหลายขั้นตอนนะคะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อ มันเป็นอย่างนี้เราก็ แค่อัปเดตเขา ถ้าไม่อัปเดตก็มาดูตัวอย่างก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราแก้ไขไปหน้าเว็บไซต์ของเราจะเป็นยังไง แต่แม่ขอบอกก่อนว่าที่แม่ทำไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ อยากเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นใหม่ๆที่อยากมีเพจ อยากมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง บล็อกเกอร์ค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่แม่ทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ นี่นี่เป็นตัวอย่างนะคะ แต่มันจะไม่ขึ้นเพราะว่า อ่า อินเทอร์เน็ตต้องมีการโหลด แล้วโฆษณาของเราก็จะมาแปะ อยู่ตรงข้างล่างหรือตรงข้างๆ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น YouTube ค่ะทุกคน YouTube ก็ลิงก์กับ Gmail แล้วก็ เพิ่ม เป็นบล็อกอะไร ก็กดบันทึก เดี๋ยวนี้ง่ายค่ะ มี Shorts มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ YouTube เขามี Shorts ไอ้นี่ด้วยค่ะ เป็นวิดีโอสั้นสามารถทำรายได้ได้ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปแก้ไขในส่วนของหลังบ้านของ YouTube เพราะว่า อืม มันต้องใส่ วิดีโอที่จบคลิปนะคะ มันจะมีวิดีโอแนะนำอยู่อันนั้นค่ะ เพราะในใน iPad แล้วในโทรศัพท์ทำไม่ได้ ต้องไปทำในคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรต่างๆในนั้นได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่ขออนุญาตเข้าไปดูของแม่ เดี๋ยวแม่จะไอ้นี่ให้ดูว่าการทำงานของแม่แต่ละวัน ทำคนเดียว ทำคนเดียว แต่ก็มีความสุขดีค่ะทุกคน เราไม่ได้ เราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่ใช่ผู้ป่วยที่ จะมานอนติดเตียงเหมือนเมื่อก่อนละ รักคุณค่าของตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะ วิสิต ทำไมมันไม่วิสิตให้เรา โอเค มาละ มาค่ะทุกคนมาละ อันนี้ช่องแม่นะคะ ช่องมีสองช่อง ไม้ม้วนแกลเลอรี่ Channel ถ้าเราอยากเข้าไปดูช่องแล้วก็กดช่อง เดี๋ยวมันจะมีให้เราแก้ไขอยู่ เป็น หลังบ้าน เนี่ยค่ะ ถ้าทุกคนเห็น พันแปด ช่วย ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะ ตอนนี้ subscribe ผ่านหมดแล้วค่ะทุกคนเหลือแต่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เวลาดูคลิป ยังไม่ผ่านโปร แต่ทุกอย่างแม่ไม่ได้ทำมาเพื่อ ให้เราสร้างรายได้อย่างเดียว แม่ทำมาเพื่อ เอ่อ เก็บความทรงจำของแม่ด้วยค่ะ เพราะวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่แล้วเด็กๆเขาก็จะสามารถเข้าไปดู งาน แล้วก็เข้าไปดู คุณพ่อคุณแม่ว่าตอนอายุเท่าไหร่ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง เนี่ย อันนี้เป็นระบบหลังบ้านนะคะ สตูดิโอของ อ่า YouTube ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเข้าไปแก้ไข แม่ก็กดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคน คนทำคลิป อ่า จะสร้างบรรยายได้สถานะของแม่ก็มาเช็คนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เป็น จบคลิป อ่า เราจะเอา มันมีหลายอย่างให้เลือกค่ะทุกคน อ่า แม่จะเอาอันนี้ อ่า แม่ก็เลือกวิดีโอที่เหมาะสม อันนี้น่าจะเป็น playlist ค่ะ อ่า playlist แม่จะเอา playlist เกี่ยวกับ ตัวรีวิวผลงานของแม่ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เหมาะสมที่ YouTube เขาสามารถจะ แทรกในเรื่องของวิดีโอที่ เราจะสามารถ ขึ้นจอได้ อันนี้จะเป็นสมมุติว่าเราคลิปเราดำเนินไปครึ่งหนึ่งแล้วแม่ก็จะอย่างนี้ แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของวิดีโอ อืม อาจจะเป็นวิดีโอที่แม่เพิ่งอัดไป ตรงนี้ค่ะ อย่างเงี้ยแหละเป็นหน้าที่ของแม่เอง อันนี้ก็ไม่ยากค่ะทุกคนเรียนรู้ แม่ก็เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะค่ะ เพราะไม่ เพราะว่าแม่เป็นคนชอบ ที่จะศึกษาค้นคว้า โอเค แม่จะใส่การ์ดสัก ซอง แต่ว่าใส่ playlist สักหนึ่ง เป็น playlist เกี่ยวกับรีวิวผลงาน โอเค นี่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน บันทึก โอเค เดี๋ยวลอง เข้าไปดู มันจะหมุนหมุนนิดนึง เรามาดู คลิปวิดีโอที่แม่ตัดไป ถ้าเป็นของใน อืม iPad เองหรือว่าเป็นของตัว iPhone นะคะ iOS เราจะมีแอปที่สามารถตัดต่อคลิปวิดีโอยังไงก็ได้ ได้หมดเลย เป็น iMovie ค่ะ เดี๋ยววันหลังแม่จะมาสอนตัดคลิป ของ YouTube เองก็มีเหมือนกันนะคะ เป็น YouTube Studio ให้ใส่เพลงแล้วก็ ให้ตกแต่งคลิปได้ เอาที่ที่ที่เรา สะดวก เดี๋ยวนี้มีแอปเยอะแยะมากมายที่เขาสามารถที่จะ อ่า ตัดคลิปวิดีโอแล้วก็สามารถเอาลง YouTube ลง Facebook ลงทุกอย่างช่องทางในการทำมีเยอะแยะ เช่นแอป CapCut อะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อ KineMaster หรือว่าอะไร มันมีเยอะแยะมากมายเลย ทุกคน search ดูในแอป Play Store หรือว่า ของทุกคนในโทรศัพท์มันก็จะมีแอปอยู่ แต่ส่วนมากแม่จะใช้ iMovie เพราะว่ามันใช้ง่าย แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเข้ากับ ตัวของ YouTube ได้ง่าย เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แม่เอามาฝากในวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแม่ขอตัวไปทำงานก่อน ถ้ามีลูกค้ามาแล้วก็ไปขายกาแฟค่ะทุกคน อันนี้ก็เหมือนแม่แม่อยู่บ้านปกติแม่ก็จะทำงานประมาณนี้ เหมือนแม่อยู่บ้านทุกวัน แล้วก็ กินกินอย่างนี้ทุกวัน คุณพ่อก็จะกินกาแฟ แล้วก็กินข้าวของคุณพ่อเอง คุณแม่ก็จะกินอาหารของคุณแม่ แล้วก็ทำงานของคุณแม่ไป วันนี้คุณพ่อมี มีทำงานปั้นค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแม่จะให้ดูนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะทำคลิปก่อน โอเคนะ วันนี้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ สู้ๆ <laughs> นอกจากจะทำงานแล้วก็ต้องกินยานะทุกคน ยาคลายเครียดค่ะ สองเม็ดหลังอาหาร มันก็เหมือนกันทำให้ง่วงนอน เมื่อก่อนแม่เคยแรกๆเคยปรับยาเองนะ อันนี้แม่กินเม็ดเดียว หลังจากนั้นอาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ ก็ต้องกลับมากินสองเม็ดเหมือนเดิม เดี๋ยวกุมภาแม่ก็จะไปหาหมอซึมเศร้า บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะทุกคน ช่วงนี้ทำถนนนะทุกคน นี่ร้านกาแฟแม่อยู่ตรงนี้ค่ะ เปิดอยู่นะคะ เปิดสิบโมง หกโมงก็หยุด นี่คุณพ่อทำงานค่ะ คุณพ่อเรียกกินข้าวแล้ว มีโกโก้นะคะ Sweet on Black โกโก้เข้มข้น แล้วก็มีกาแฟชนิดตามนี้เลย อันนี้เป็นบริเวณ ร้านของเรา นี่ มาถ่ายรูปได้นะคะ นี่เป็นผักของเรา ที่ไม่ทำสลัดค่ะ นี่เป็นบลาของเรา ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ตัวนู้นเป็นมุมทำงานของแม่ค่ะ ทำเพจแล้วก็เว็บไซต์ โอเคนะคะ ใครมาอำเภอเทิงก็แวะมาหาแม่ได้ที่ไม้ม้วนแกลเลอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน แม่ใจฟูมากตอนนี้ค่ะ ตื่นเต้น เป็นครั้งแรกเลยที่แม่ลงขายในแอปแถวบ้านนะคะ ขายกาแฟ พอดีมีออเดอร์เข้ามาเป็นโกโก้เข้มข้นกลาง แล้วก็มีชามไข่ เขาสั่งชามไข่แม่สองชิ้น แม่แถมให้เขาหนึ่งชิ้น ดีใจมากไม่รู้จะอธิบายยังไง งานก็ต้องทำนะคะ เต็มโต๊ะไปหมดแล้วตอนเนี้ย แล้วก็ได้ยินเสียงออเดอร์เข้ามาก็วิ่งไปหาคุณพ่อแล้วบอกว่า อ่า พ่อ มี มีออเดอร์ จะร้องไห้ทุกคน มีออเดอร์เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ สิ่งที่เหมือนกับว่าเราไม่ ไม่ต้องการให้คนเยอะแยะเต็มร้านหรอก แต่ แต่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วสำหรับคนเป็นซึมเศร้านะคะทุกคน ทำงานในอินเทอร์เน็ตกับชีวิตจริงอยู่หน้าร้านมันไม่เหมือนกันไง ถ้าอยู่ใน ในอินเทอร์เน็ตก็คือว่า เราคุยกับกล้องใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมัน มัน มันคือชีวิตจริง แล้วแม่ก็เป็นครั้งแรก แล้วน้อง น้องที่เป็นไรเดอร์เขาก็โทรมา เขาบอกว่าพี่ครับ มีออเดอร์จากพาข้าวเข้านะคะ พี่ก็อ่านแอป แอปทำเป็น อ๋อ พี่รู้แล้วค่ะ มีทำไข่นะคะ เขาก็ถามบอกว่ากี่นาที พี่ แม่ก็เลยบอกว่าห้านาทีต้องไปอบทำไข่ เพราะของแม่น่ะเป็นออเดอร์ต่อออเดอร์ แล้วก็มีโกโก้ ตื่นเต้นมากค่ะ ถ้าเยอะไปก็ไม่ไหว แต่ถ้านี่แหละ ทำ ทำด้วยกินด้วยทุกคน ตื่นเต้นดูมือสั่น เป็นครั้งแรกหรือว่าอันนี้เป็น passion ที่เหมือนกับว่าเราชนะมันแล้ว อ่า mission complete เรียบร้อยแล้วทุกคน ดูแม่ไม่ได้ร้องไห้นะ แต่ว่ามันอิ่มหัวใจ ว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้ทำสูญเปล่า ถ้าวันหนึ่งทุกคนลองคิดดูมีลูกค้ามาหาเราที่บ้าน แล้วก็ มีมีคนรู้จักมาหาเราที่บ้านแล้วก็มานั่งนู่นนั่งนี่สั่งแบบของที่เขาไม่เคยทานเหมือนน้องชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปีเขาแวะมาทาน เขาไม่รู้จักปังเย็นคืออะไรแม่ก็ทำให้เขาทานเขาถามว่าไข่กระทะคือยังไงพี่ผมไม่เคยทานก็ทำให้เขาทานแล้วก็มีชาเขียวทำให้เขาทาน แม่จะแม่จะเลือกวัตถุดิบนะคะวัตถุดิบที่แม่ใช้ก็คือเป็นวัตถุดิบที่แม่กิน ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะแม่ตื่นเต้นที่สุดเลยดึกไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะคือตอนทำคือยุ่งมากแล้วก็ ถ่ายรูปเก็บไว้อยู่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ที่แพ็คแพ็กเกจไม่รู้จะยังไงแต่ก็ ขอบคุณลูกค้าคนแรกที่สั่งผ่านแอป ของแม่นะคะขอบคุณมากค่ะไข่กระทะเฟรมี่ค่ะ แฟมี แฟมี ระหว่างทำงานของพ่อ แฟมี ไข่กระทะเอาไหม คิวต่อไป ออเดอร์เข้ามาได้นะยังไม่มีเจ้าของจ้ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้ไม้ กระไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ